ลูกค้า Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ เอารถจะมาทำ step หนึ่ง มาจากขอนแก่นเลยคันนี้ เดี๋ยวจะมาเช็คระยะ สองหมื่น โลด้วย แต่พอดีลูกค้าแจ้งว่าไอ้พวงมาลัยมันเหมือนมันดัง rack นะ เดี๋ยวผมก็เลยเอารถออกมาลองก่อนนะครับ เพราะว่าคันนี้ก็วิ่งมาเยอะแล้ว เดี๋ยวลูกค้าจะ service ใหญ่ด้วย ก็เอามาลองก่อนทีเดียวแล้วค่อยเอาขึ้นไปเช็คกัน เวลาลองช่วงล่างเนี่ยผมก็จะชอบมาลองทางที่มันขรุขระขรุขระอย่างเงี้ยครับ มันจะได้ยินเสียงชัดดี เวลามันมีอะไรพวก rack หลวมลูกหมากหลวมอะไรพวกเนี้ย อย่างคันเนี้ยมาลองก็มีดังกุกกุกเบาๆนะครับ แต่ก็ก้ำกึ่งอยู่ระหว่างพวกกันโคลงกับตัว rack กับลูกหมากปลาย rack อาจจะต้องยกเช็คละเอียดอีกทีหนึ่ง
อ๋อแหวนน้ำบนเหรอ
แหวนบนแหวนเล็กเนี่ย
แวนไหนรั่ว
อ๋อแหวนบน
แหวนเนี้ย แหวน
เอาไว้หัวฉีดเหรอ
อืมแหวนล่าง แหวนไล่กลับ
แหวนน้ำมันรั่ว อย่างเดียว
นี้กันแล้วก็น้ำ
กับระบบน้ำ
น้ำรั่ว ท่ออินเตอร์รั่ว
ใช่แล้วก็ต้นเติมมองเห็นไหม เข้าเข้ามองเห็นไม่เข้า
ท่ออินเตอร์รั่ว แชะ แล้วอะไรอีกอะ แค่นี้
แค่นี้แหละ
ไม่นี่มัน มันขันใหม่ได้ปะ
เอามาเช็คแหวนก่อน
ฮะ
เดี๋ยวถอดถอดมาทำ ปรับหน้าแหวนใหม่
เออ ยกขึ้นแล้วนะครับ ถอดท่อ ดี พี เอฟ มาแล้ว อันนี้เป็นท่อ ดี พี เอฟ เก่า วิ่งมาสองแสนแล้วพวกเซ็นเซอร์อะไรพวกนี้มันก็จะถอดยากนิดนึงนะ เพราะว่าไอตัวเสื้อ ท่อ ซี เอ็กซ์ ห้า มันเป็นเหล็กหล่อ คันนี้วิ่งมาสองแสนก็อาการหนักเหมือนกัน นะครับ ถอดยาก ถอดยากอยู่ ถ้ารถวิ่งมาเยอะ ซี เอ็กซ์ ห้า อันนี้ก็จะเป็นท่อแทนแคทใหม่นะครับ ที่จะใส่เข้าไป มันก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ ทุกอย่างครับ ที่ร้านผมจะฝังเซ็นเซอร์กลับครบนะครับ เพราะว่าที่ต้องการฝังให้มันครบเนี่ย คือลูกค้าสามารถไป service ที่ศูนย์เช็คระยะ หรือว่าจะ learning ระบบต่างๆนะครับ มันก็สามารถทำได้นะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์เราครบ ก็เลยไม่อยากถอดใส่ทุกอย่างกลับคืนให้หมดเลย นี้ก็ใส่ท่อ ดี พี เอฟ เข้าไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวกำลังจะประกอบแพร คือตัวท่อของ ซี เอ็กซ์ ห้า เนี่ย มันก็จะใส่กับตัวเทอร์โบเดิมกับท่อนกลางเดิมได้เลยนะครับ ไม่ต้องดัดแปลง เซ็นเซอร์ทุกอย่างยึดตามจุดเดิมได้เลยสำหรับท่อแทนแคท ตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า ซี เอ็กซ์ ห้า เดี๋ยวเรามาโปรแกรมต่างๆก่อนครับ พวกค่าพารามิเตอร์ต่างๆ เพื่อปิดระบบนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะออกไปลอง test คันนี้ก็จะต้องมีการ backup ไฟล์ไว้ก่อนนะครับสำหรับ ซี เอ็กซ์ ห้า การทำงานทุกคันคือเราต้อง backup ไฟล์ตัวรถไว้ก่อนนะครับ เวลามีปัญหานะครับจะได้ service ได้ แล้วก็ จูนกับที่เรานะครับ สามารถเข้าศูนย์ได้ service ที่อื่นได้ปกตินะครับ เราจะเปิดฟังก์ชัน safe mode ต่างๆ ไว้ให้ปกติเลย ใส่ท่อเข้าไปเรียบร้อย เดี๋ยวมา backup ไฟล์แล้วก็ปรับพารามิเตอร์ต่างๆก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยจูนกัน ก็ถ้าจูนที่ผมเนี่ย ผมจะเปิดฟังก์ชัน safety ต่างๆของตัวรถไว้หมดทุกอย่างนะครับ สามารถเข้าศูนย์บริการได้เหมือนเดิมเลย เช็คโค้ดเช็คระยะนะครับ ทำได้ทุกที่นะครับ ไม่ได้ล็อกกล่องไว้ เพราะว่าบางทีลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดแล้วต้อง service เนี่ย เราก็จะพยายามทำให้ระบบทุกอย่างทำงานได้ครบนะครับ แล้วในส่วนของขั้นตอนเวลาจูนเนี่ยคือพอเราทำตัวโปรแกรมเสร็จแล้วครับ ก็ต้องลองไปวิ่ง test เก็บ Data Log นะครับ ว่ารถวิ่งเป็นยังไงอุณหภูมิเท่าไหร่ การทำงานของเซ็นเซอร์ต่างๆทำงานปกติไหมนะครับ เป็นการ road จูนก็คือวิ่ง test แล้วก็ดู Data Log real time นะครับ เพื่อเพื่อให้รู้ว่าว่าเอ๊ะว่ารถสิ่งที่เราจูนไปเนี่ยทุกอย่างมันทำงานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือการตัดระบบ DPF ปิด EGR นะครับ เวลาเราจูนเนี่ยเราก็จะปิดระบบนะครับ ทุกอย่างไฟเครื่องไม่โชว์นะครับ ส่วนถ้าอุปกรณ์อื่นมีปัญหาเนี่ยมันก็จะโชว์ปกติ ส่วนคันนี้เดี๋ยวมีแก้ในเรื่องของน้ำรั่วมาด้วย เดี๋ยวเราต้องรออุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ ให้มันสูงพอที่วาล์วน้ำจะเปิดก่อนแล้วค่อยไปลองรถกัน อันนี้ก็จะเป็นถังไล่น้ำนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ลูกค้านะครับ ไป service ที่อื่นมาแล้วพวก cam ท่อน้ำต่างๆนะครับ ใส่มาไม่ดีแล้วมันมีน้ำรั่ว ทีนี้เราก็ต้องรื้อทุกอย่างนะครับ เพื่อเปลี่ยน cam แล้วก็เดี๋ยวต้องไล่ระบบน้ำใหม่ก่อนว่าให้น้ำมันเต็มเต็มระบบก่อนแล้วค่อยออกไปวิ่งไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องมันจะมีฟองอากาศในระบบหล่อเย็น ออกมาทดสอบนะครับ หลังจูนเสร็จก็วิ่ง smooth ดีครับ ขนาด สองแสนแล้วเนี่ย อัตราเร่งยังดีอยู่เลย จริงๆเนี่ย CX ห้า ถ้าเรา service มันดีๆเนี่ย มันทนนะครับ แล้วคือมันเป็นรถที่ขับสนุกอะ อัตราเร่งดีต้นกดมาปลายเทอร์โบสองลูกปลายก็เดินนะครับ อันนี้มาลองดูอุณหภูมิต่างๆนะครับ การทำงานของเครื่องยนต์ ก็คือคันนี้จูนแบบใช้งานพอดีนะครับ อุณหภูมิก็ไม่ร้อนนะครับ ขับใช้งาน แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ ปกติ นะครับของ CX ห้า อยู่ประมาณ เก้าสิบ นิดๆ วันนี้อากาศข้างนอกร้อนด้วยก็ขับ โอเคคันนี้จบอีกหนึ่งคัน แต่ว่าคันนี้ลูกค้าใช้มาเยอะนะครับ เมื่อกี้ตอนไล่น้ำเนี่ย ก็มีในส่วนของไอ้ฝาหม้อน้ำ ฝาหม้อน้ำที่ ฝาหม้อน้ำนะครับ ใช้มา สองแสนโลนะครับ ยางมันบวมมันบี้หมดแล้ว มันกักน้ำไม่อยู่ แล้วเวลาน้ำมันร้อนมีแรงดันเนี่ย มันก็ดันออกหม้อพักน้ำหมดนะครับ ทำให้น้ำมันขาด อันนี้อันตรายครับ ไม่งั้นเดี๋ยว ถ้าน้ำมันออกหมดเนี่ย ความร้อนเครื่องมันจะสูงครับ ที่มันบี้หมดแล้วนะครับ อันนั้นน่ะอันตราย เพราะว่าถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับ ฝาหม้อน้ำคือมันกักน้ำไม่ได้ แล้วพออุณหภูมิมันสูงขึ้นหรือมันมีแรงดันเนี่ย น้ำก็กลายเป็นว่าน้ำมันจะดันออกหมดเลยนะครับ ทำให้น้ำในเครื่องยนต์มันแห้งก็ มีความเสี่ยงที่ทำให้เกิดฝาสูบโก่งได้ ก็เป็นจุดเล็กๆครับ ฝาหม้อน้ำครับ แต่บางทีเราไม่ค่อยได้เช็ค ก็เจอก็เปลี่ยนให้ลูกค้าไปจบแบบ happy ending step นี้การใช้งานนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ใช้งาน service เช็คระยะได้เหมือนรถปกติ ไม่ต้องกังวลอะไรก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวครับ ตามระยะแล้วบางคนกังวลว่าตัด DPF ตัด cat แล้วควันจะดำไหมก็คือตัวควันเนี่ยครับไม่ดำแน่นอนเพราะว่าผมจูนให้มันพอดีพอดีไม่ได้ไปเค้นไม่ได้ไปโหนเครื่องจนแบบโหมันบ้าคลั่งอะไรขนาดนั้นคือขับใช้งานทุกวันได้อะสบายสบายแล้วได้อัตราเร่งที่ดีกว่าเดิมด้วยนะครับผม ก็คันนี้ สองแสนห้าพัน กิโล ทำแล้วก็วิ่งโอเค smooth ดีครับ ไม่มีปัญหาจบไปอีกหนึ่งคันก็จริงๆผมอ่ะชอบ CX ห้า นะ มันเป็นรถที่แบบ feeling ช่วงล่างมันดีอ่ะ ขับแบบเหมือนรถเก๋งแล้วก็มันได้อัตราเร่งดีแบบที่รถดีเซลทั่วไปมันมันไม่มี character แบบนี้นะครับสำหรับเจ้า CX ห้า ดีเซล
เอาไม่เข้าอ่ะ เอามาใส่ดิไอ้สัตว์ ตาขาว